คือแม่งไม่ปิดเหี้ยอะไรแล้วอะ
เลย
จุกอย่างเดียวอะปิดแค่จุกอย่างเดียวอะคือที่เหลือก็คือแบบ มึง ปิดก็เหมือนไม่ปิดอะอะ
ปิดก็ไม่ปิด
สบายใจได้ถ้ากูหยิบตัวเนี่ยรับรองเลยว่าฮิวมึงไม่ทันแน่นอน
เออ
คือ
ไม่เป็นไรแต่มึงต้องมี
คือเหี้ย
damage สินะกูเชื่อใน damage มึง
นี่ไงโอ้ อย่าว่าแต่มึงเชื่อหมาก็เชื่อในเห่าเต็มไปหมดเลยพอกูบอกกูจะเล่นตัวนี้
เออ
Just to warn you, I don't have a lot of experience healing people who fly.
ดีมาก เออถ้าเกิดว่าผู้ชายตัดผมทรงเกวนสเตซี่มันจะเข้าเปล่าวะ
เข้าเว้ยถ้ามันหล่อ
โอ้โหไอ้เหี้ย
เออหน้าตาดีก็ทุกอย่างก็ดีหมด
มันก็ต้องผอมก่อนเนี่ย
เคยเห็นแบ็คแฮมไหมแบ็คแฮมโกนหัวไม่ยังหล่อเลย
<laughs> ไอ้เหี้ย
หรือไม่ก็เคียนูรีฟไง skinhead อ่ะ
โน
เออ เห็นไหมใครหล่อมันทำทรงเหี้ยอะไรก็ได้
ไอ้เหี้ย เออทำทรงไหนก็หล่อ ไอ้แบบกูแบบกินเยอะขึ้นอ่ะหน้าเริ่มออกอ่ะไอ้เหี้ยไปตัดรองทรงอ่ะแม่งโคตรตลกอ่ะทรงผมเป็นหลิมๆน้อยๆแล้วก็หน้าบานๆอ่ะไอ้เหี้ย
ม็อบเหรอ
<laughs> โอ้หนักกว่าม็อบอีกอ่ะไอ้เหี้ย เหมือนม็อบอ้วนอ่ะหน้า
โอ้โหตีฮิว
โอ้เหี้ยตีอยู่ทั้งทีม
เฮ้ยกูไม่เห็นโดนเลยมันขนาดนั้นเลยเหรอวะ
รถเกาะมันรถเกาะมันเออเรียบร้อยไอ้รถเกาะหลุดไปแล้ว แปะหิวทางไว้ที่แทงนะ
เฮ้ยเหี้ยโอ้โอ้ นี่เจอวิชาปัดกระสุนเข้าไปเราต้องไปที่รถหรือเปล่าเนี่ย พวกมึงขยับนะขยับนะไอ้เหี้ยหมูมาอ้าดึงกูอีกแล้วยิงหมู
นั่นเลยนั่นเลยเลย
หมูจะตายแล้วปลาหอกติดเรียบร้อย
โลโลโล
อันนะโดน
บี้แล้วบี้แล้วบี้แล้วจังไรจะตายจังไรจะตายจังไรจะตายโอ้ยเมอร์ซี่เมอร์ซี่
มาซี่มาซี่
เมอร์ซี่บินไปแล้วเมอร์ซี่บินไปแล้วเออ
กลับไปที่เดิมเลย
ฮันโซขึ้นไปฆ่ามันไอ้ที่แบ็คขึ้นไปฆ่ามัน
โอ้โหกูจะบินได้มากเลยตอนนี้
<laughs> มึงไม่ทำตามคำสั่ง leader วะ
ใคร leader
กูเนี่ย 1,500 เนี่ย
ใคร leader เออมึงใครมึงถามว่าใคร leader ถามจริง
กูเนี่ยเขาจ้างกูมาเนี่ยบีบให้เต็มที่เนี่ย
กูทำตามใจตัวเองเท่านั้น
ไอ้เหี้ย กูก็อยากจะเล่นชิวๆอ่ะเขาบีบมาอย่างเงี้ย
เหี้ยจริง
ไอ้ต้อยบินมาอย่างนี้
เออ
โอ้ไอตีอยู่โอ้ย
ไอ้เขาบีบมาครึ่งชั่วโมงกว่าเนี่ย <laughs> เฮ้ยใครอยู่ข้างบนวะไอ้เหี้ย
เหี้ยมาก
หันโซ่
แอดมาทีมเราเฮ้ยไอ้เหี้ยบัชชั่นโอ้โห มึงก็เก่งกล้าเกินไป
โอเครถเข้าพอยต์แล้ว
โอเคโอเคอะไรเราถอย
อะไร อย่าหมายรองฮันโซอย่าหมายรอง
ยิงมันยิงมันยิงมันโอ้โหโอ้โหจังเล็ดปั๊มกูใหญ่เลย เฮ้ยไอ้เหี้ย support เหี้ยนั่นเริ่มจังไรแล้วไม่ยิวกูแล้วเริ่มยิงแล้ว เฮ้ยมึงไอ้แบ็คจะตายแล้วไอ้
โอ้
support เหี้ย
โหมันบูทเลยอ่ะ
กูฮิวไปแล้ว
ข่วย
โอ้โหมันบูทเลยอ่ะ
มึงเป็นกบฏมึงเป็นกบฏ ไอ้แบ็คกูเห็นเลยภาพที่มันทิ้งมึงอ่ะ ไอ้เหี้ยนี่มันตามกูมาไอ้แบ็คเออ ไอ้เหี้ยโยไม่ทำพี่ฮิวกูวะ ไอ้เหี้ยดิ
เรียบร้อยตายแน่ตายกัน
ตายห่าเลย
ตายเออเลย
โอ้ไอ้ควยนั่นมันมาฮิวกูมัวแต่จะยิง
โอ้ยเฮียจริงๆไอ้ดู DPS ดิ
เร็วจริง
damage น้อยกว่าฮีไอ้เฮียลุกเหนื่อยแล้วจังเลย
โอ้โหพระเจ้า 900ไอ้เหี้ยหัวโขกกระแพกอื้ออื้ออื้อ อื้อ อื้อ
เกี่ยวกับคนที่หัวที่โป้งตีนหรือเปล่าไอ้
900
มันยึดไฮกราวแน่เลย
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
เอ้า
โอ้โหไอ้เหี้ยเทเซอร์ที่กู โดนฮันเซอร์ยิงโดยที่ไม่หัวด้วยตาย
โอ้มึงเรียกตัวละครในถูกบ้างเนี่ย
<laughs>
ฮันเซอร์เฮเซอร์ฮันเซอร์ฮันเซอร์เฮียอะไรพวกนี้
ไม่นะ แอนนาโดนไป กูก็โดนล้อเหมือนกันล้อจากข้างหลังแน่นอน โยเออ ไอ้สัตว์นั้นรู้ตัวเร็ว
กูเป็นพ่อมันหรือไงวะเรียกกูตลอด
โอ้ยมึงเป็นหมอ ก็หิวกูอีก กูมีเงินกูจะทำอะไรก็ได้
เนี่ยตายเรียงตัวเลย
โอ้ ทีมเรา
โอ้โห ไอ้เหี้ย
ไม่ได้ว่ะหัว
ฝั่งนู้นมันรู้สึกไม่ได้โหดเหี้ยอะไรเลยอ่ะ
เฮีย ต้องเป็นอันนี้มาที่ฮิวนะ
โอ้ยฮันโซไอ้สัตว์มีเมอร์ซี่ฮิวมัน ไอ้เหี้ย
กูลงไป
ทำไมวะ แอนนาตายแล้วอุ้ยเดกู ตัดแอนนาไปแล้ว โอ้ปัดไปกระสุนรัวๆพยายามหลบอยู่รับได้ไหมให้น้อย
เฮีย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  ไปเลยดันเลยดันเลยแบ็คอันตี้ไอ้แบ็คอันตี้ดันเลย
จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
โอ้ไอ้
เมอร์ซี่จะตาย
แทงมันบังให้
เมอร์ซี่จะตายแล้วเมื่อกี้
ยิงอยู่โอ้โหเต็มเลยเหี้ย แม่งฮิวเร็วจัดเหมือนเอ้ยแอนนาจะตายอีกรอบแล้ว
รถเกาะไปอยู่
เหี้ยแล้วจันติดึงกลับมาโอ้ยสวยมันโดดไปแล้วด้วย ไอ้ฮันโซเอ้ยเมอร์ซี่ฆ่ามัน ดึงสายมันไว้อย่าให้มันไป
ไปเลยไปเลยไปเลย
จังไรครึ่งหลอด โอ้โหจังก็ควีนมา
รถก่อนเราอยู่รถก่อน รถก่อน
โอ้มันโดนหนีไปแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวยิงทัน
สวยสวยแบ็คสวย
ดันอีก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 
จังไรจะตายแล้วจังไรจะตายแล้ว
รถเกาะเมอร์ซี่รถเกาะเมอร์ซี่
ดันอีกไปไปไป เลือดแตะไปไปดันไป
จังไรโดนหอกจังไรโดนหอกครึ่งหลอดโอ้โหไอ้เหี้ยเมอร์ซี่มันฮิวเหี้ยอะไรขนาดนั้นวะ
ไหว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  ไหวไหว ฮิวฮิวอยู่เลือดเต็มตัน
ไอ้ไม่ไหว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 ฮันโซมันเข้าจุดเซตแล้ว ไอ้ที่ฮิว
ตายแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ยแบ็คยิงจังไรไปแล้ว DPS กูอยู่ไหนเนี่ยกูไม่หันไปกูไม่เห็นใครเลยใน DPS เนี่ย
โทษโทษ
เจ็บเจ็บเมื่อกี้ตัวเจ็บ เฮ้ยเกือบตายนะ
กระโดดขึ้นไปโย
ตัวแล้วพ่อไอ้
<laughs> ไอ้เหี้ยทีมเรามี DPS จริงปะเนี่ย
เหี้ยแล้ว
โอ้โห โอ้โหโหโห damage
โน ไม่ทัน
DPS เอ้ย
ไม่ตาย
อะไร APD อะไร
ไอ้เหี้ยมึงเล่นดีๆดิ
กระจอกชิบหายเลย
เอ๊ะมันต่ำเกินไปไอ้เหี้ย เรานำอยู่ใช่ไหมบอกกูที
นำอยู่
น้ำเราน้ำ
นำอยู่
โอเคงั้นเล่นโซนนี้ดีกว่าดีป่าวะไอ้เหี้ยเราควรจะดันไปเล่นลึก
ไม่มีที่ไหน
ๆโดมีอันตีนะกูจะดันไปนะ แอนนาเนี่ยแหละเดี๋ยว
เปิดแม่งเลยอะ
แอนนาครึ่งหลอดแล้วมา
body block body block ตีแท็บ
เออสวยแบ็คสวยสวยสวย
โอ้ยแบ็คโดนระเบิดระเบิด
โอ้โอ้โห
มันวางแถบเอาไว้อะเปลี่ยนตัวดีกว่า
ล้อไปไหนวะโอ้โหล้อไปนู่นเอง
โด ใส่กู ซับตายหมดนะไอ้แบ็คตายคนแรก
โอ้ วิชากังหันถอยหลังแปดวายุ
โอ้โห
โอ้มันจะนำเราเนี่ย
โอ้ ไอ้เหี้ย2008อ่ะ ไอ้เหี้ยมึงจอมึงมีเป้าเปล่าวะไอ้สัตว์ คิว2ตาย6 damage 2008ไอ้เหี้ย
นำแน่
บ้าหรือเปล่า
สภาพนี้นำแน่
โอ้โหนำมาแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย เออให้นำนิดนึงเวลาจะมา จังแรดโดดไปไหนเนี่ยโอ้โหโดดไปนู่นนะไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ยฮันโซอยู่ในซอกนี้ยิงมาน่าจะตายโอ้โห
โอ้
ผมไม่มีใครตายสักตัว ไอ้เหี้ยคือถ้าพวกมึงไม่ยิง
ไม่มี3,000
ไอ้เหี้ยมึงจะห่วยเกินไปปะวะ กูว่ากูยิงตัวไหนฮิวมันมาฮิวตัวนั้นนะแต่ว่า damage เติมไม่มีเลยอ่ะ
นอกจาก support อะไรตามไปเติม
ไอ้เหี้ย แม่ง เออ
นี่ไง กลายเป็นว่าทีมกูแรงไม่ต่ำ
โอ้ฮันโซแม่งยืนยิงฟรีๆเลยไอ้เหี้ย โอ้ โอ้ตายเอ้ยสวยอันนี้สวย ไม่ ไม่ตาย <laughs> หลุดเข้าไปขนาดนั้นไอ้เหี้ย
แมวที่ไหนยิง
ยิงมันสิฟาร่ายิงมันต่อไอ้ตัวเนี้ย
โอ
จัง้แล้วยังหนีอยู่เลยโอ้โหฟาร่าโอ้ย
ไอ้เหี้ยแม่ง ห่วยแตกยิบหาย
เมท4,000
โอ้โหมันโดดหลบเอาหอกเอาติด โอ้ยล่าชิดหนีไปนะ
เราต้องดันให้ถึงสุดนะอันเนี้ย
ได้ โอ้โหเฮีย 125
นี่คือดันสุดท้ายนะดันสุดท้ายนะ
ว่ายังไงก็แพ้ว่ะ ไม่รอดอะ ว่าเผลอโซเยอร์จะโดนยิงหัวตายก่อนที่จะไอ้นี่
กูไปตามฮิว
มอยล่าโดนไปครึ่งหลอดอุ้ยมอยล่าจะตายห่าสุดยอด สวย
โอ้ยตีฮิวอ๋อโดนดึง
โอ้โหโคตรสวย
ต้องดันต้องดัน
คินิโกะอยู่นี่คินิโกะตาย ปัญหาคือไม่มี
แอนตี้ฮิวปุ๊บ
ปุ๊บดึงกลับมาระเบิดตุ้ม
ไอ้ เออ
<laughs>
แค่
นิดเดียวนิดเดียว หุ่นมายังวะ
กำลังไป เปิดสวนแม่งเอ้า
โอ้โหไอ้เหี้ย โอ้ตีไม่โดนมาละเฮ้ยโรเยอร์ตี
ไม่หายเลย
ล้อ
เจงกี้คีนจะตายแล้วเจงกี้คีนจะตายสวย
ไปล้อแตกล้อแตก
ข้างในข้างใน
ข้างหลังไอ้เหี้ยซับมันจื้อ
เออ
โอ้ฮิไม่ทัน
โอ้โหยิงอยู่กูมาช่วยอยู่เอ้ยไปไหนวะมาล่ะ
ตัวเดียวชนะ
นิดเดียวนิดเดียว
แน่ๆ
น้ำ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 
อย่างเงี้ย เรานำแล้วเรานำแล้ว
Okay, I learned from that.
โอ้ยเย็ดเป็ด เออยิงอัดเข้ามาหน่วยสแปมยิงอัดเข้ามา
โอ
เออไอ้เหี้ยแม่ง
้ชนะเลยเว้ย เท่ ตายเลย
คุยโอ้แอนนาร้อยเลยริ้ว เหี้ย
ให้ตาย
กูจะบ้าตาย
<laughs>
เหี้ย damage 200-900ตอนแรกโอ้โห เหี้ยปลุ๊บเข้ามาโอ้โหไปก่อนเลยรถถังกูโอ้โห support โอ้โหยิงโอ้โห
ด้วย
โอ้โห ไอ้เหี้ย